สวัสดีค่ะ อาจารย์มัลลิกากูรูอสังหาตอบโจทย์ธุรกิจนักลงทุนมาพบกับท่านอีกแล้วนะคะ ท่านสามารถช่วยเปิดโลกทัศน์แห่งความรู้และประสบการณ์ 30 ปีของอาจารย์มัลลิกาให้ผู้สนใจในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ เป็นทั้งนักลงทุนหรือว่า นายหน้าอสังหาหรือเพื่อนของท่านที่กำลัง มองหาอสังหาอยู่นะคะ หรือผู้ที่จะมาเข้าร่วมอาชีพในหน้า หาอาชีพเสริมอยู่นะคะ ท่านสามารถที่จะ แชร์ออกไป แล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ ให้เพื่อเป็น ให้ เพื่อนๆที่ท่านปรารถนาดีได้มีโอกาสได้ เรียนรู้ไปกับท่านด้วยนะคะค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่อง นายหน้า FNA คือใครต่างจากนายหน้าอื่นอย่างไรนะคะค่ะ คำว่า FNA ย่อมาจาก For Best Network Agent นะคะ หมายความว่า นายหน้าเครือข่าย Network ของบริษัท For Best Property เรามารู้จัก For Best กันนิดหน่อย For Best Property เนี่ย ที่อาจารย์เป็นกรรมการผู้จัดการเนี่ยก่อตั้งมา 30 ปีแล้วนะคะ เราเป็นบริษัทเก่าแก่มากนะคะ เก่าดูหน้าอาจารย์ก็พอรู้ว่าเก่าขนาดไหนนะคะค่ะ <laughs> แต่เราไม่แก่นะคะ เราไม่แก่ค่ะ เราเพียงแค่สวสูงวัย แต่เราก็ มีความรู้พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ ความรู้เราไม่เก่าไม่แก่นะคะค่ะ ความรู้เราทันสมัย แล้วก็ มีการพัฒนาโตขึ้นเรื่อยๆ เติบโตมาตลอดนะคะ ตอนนี้ เราก็กำลังขยายเครือข่าย จะรับสมัคร FNA เรารับมาเป็นปีที่2แล้วนะคะ เดี๋ยววันเสาร์หน้าประมาณ ทุกเสาร์เว้นเสาร์นะคะ ก็จะรับ สมัคร ตอนนี้ ปีใหม่นี้ก็เป็นรุ่นที่1ก็คือ 15 มกรานะคะ เราก็รับสมัคร FNA รุ่นแรกของปี 65 นะคะ ตอนนี้เห็นสมัครกันเข้ามาเยอะแล้วนะคะ เป็นร้อยๆแล้ว แต่ละรุ่นเข้ามากันเยอะค่ะFNA เนี่ยมีข้อดียังไง ทำไมคนถึง สนใจที่จะเข้ามาเป็นนายหน้าในสังกัดของ FNA กันมากมายนะคะ เราจะเรียนว่าอย่างนี้ FNA เนี่ยในหน้า FNA เนี่ยมันต่างกับ นายหน้าที่อื่น หลายๆที่ที่อื่นเขาก็ดีและเก่งนะคะแต่ของเราอ่ะก็มีข้อแตกต่างข้อดีที่ต่างจากเขาอยู่ 5-6 ข้ออาจารย์ก็จะประเมินให้ฟังว่าถ้าท่านมาเป็น FNA แล้วเนี่ยท่านจะได้ อะไรบ้างแล้วก็จะได้รับ ประโยชน์ยังไงบ้างจากการเข้ามาเป็นเครือข่ายนะคะค่ะ ข้อที่1เนี่ยท่านจะได้ รับ แพลตฟอร์ม ที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องทุ่นแรง เราเรียกว่า New Rich Platform เป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่เราพัฒนาจากโปรแกรมเมอร์ชื่อดัง ระดับประเทศที่มีความสามารถระดับประเทศบวกกับ นักการตลาด มือขั้นเทพแบบ Forbes Property ผนวกการเขียนแพลตฟอร์มอันนี้ขึ้นมาสำหรับใช้ กับในธุรกิจของเราในเครือข่ายของเรานะคะ แพลตฟอร์มเนี้ย มันเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นระดับ เรียกว่านวัตกรรมใหม่ ซึ่งท่านโพสต์หนเดียวถ้าเราโพสต์หนเดียวเนี่ยปกติเราต้องไปโพสต์ไปหลายๆแพลตฟอร์มถ้าเราจะทำตลาดมากๆโซเชียลมีเดียต่างๆแต่ เช่นดีดี Property Thai Home Town พันทิป .com ขายดี .com อะไร .property อะไรต่างๆใช่ไหมคะ แต่ แพลตฟอร์มอันเนี้ยมันทรงพลังยังไงมันเป็นเครื่องทุ่นแรงเหมือนเครื่องผลิตเงิน ให้กับเราเลยนะคะ มันสามารถที่จะเราโพสต์ไปหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะ feed ไปสู่ portal ดังๆเป็นสิบสิบ portal เลยซึ่งเป็น portal ที่คน นิยมได้รับความนิยมที่เขาจะมาค้นหากันครองตลาดอสังหาถึง 80% ของผู้ที่ สนใจอสังหาที่เขาจะมาค้นกันนะคะ อันนี้แหละที่มันทรงพลังนะคะทำให้เรา มีเวลาเหลือในการที่เราจะไปดิวกับลูกค้าเราไม่ต้องมาคอยเสียเวลาในการที่มานั่งโพสต์อย่างเดียวนะคะ วันหนึ่งก็ไม่ต้องทำ มาหากินละโพสต์หนึ่ง10 นาที15 นาทีคุณโพสต์ไป10 โพสต์20 โพสต์คุณเหนื่อยเหนื่อยเลยหมดเวลาแล้วในวันนั้นนะคะหมดพลังแล้วนะคะแต่เนี่ยมันเป็นเครื่อง leverage ให้เราเครื่องทุ่นแรงเครื่องผลิตเงินให้กับเรานะคะท่านจะได้มาใช้แพลตฟอร์มอันนี้ร่วมกันนะคะ อันที่สอง ท่านจะมีพี่เลี้ยงมี mentor นะคะซึ่งเก่งและมีความสามารถมีประสบการณ์สูงในการเป็นพี่เลี้ยงให้ ท่านให้คำปรึกษาเคียงข้างท่านตลอดเวลาปรึกษาได้ตลอดเวลาบางครั้งเนี่ยเราไม่มั่นใจเราเรียนรู้มาเยอะเรียนมาเยอะสัมมนาอบรมมาเยอะแต่พอ เราไม่กล้าลงมือทำบางครั้งลงมือทำ ไปก็พลาดท่าตกม้ากลับมา ถูกเขาปฏิเสธมานะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไงดีเราจะ convince ลูกค้ายังไงเราจะพูดยังไงเราจะเดินหมากไหนนะมันต้องมีเทคนิคทั้งหมดเนี่ยคุณจะมี mentor ที่จะคอยเป็น หน่วยสนับสนุน เป็นเพื่อนเคียงข้างคุณให้คำแนะนำคุณตลอดเวลานะคะ อันที่3คุณจะได้แบรนด์เนมแบรนด์ For Best Property ในการทำนามบัตรทำบัตรติดหน้าอกทำนามบัตรแล้วก็เอาโบชัวเอา โปรไฟล์ของบริษัทสามารถที่จะไป present ว่าคุณเป็นตัวแทนของ For Best ได้ซึ่งบริษัทเราเนี่ยมีชื่อเสียงมานาน30ปีนะคะ ปิดการขายมาเป็น หมื่นหมื่นล้านนะคะแล้วก็ เป็นพันพันดีลนะคะค่ะ ตัวอย่างของทรัพย์ 2-3 ตัวเนี่ยอันนี้อาจจะยัง ไม่ทราบยังไม่ได้กล่าวถึงเนาะเดี๋ยวขอกล่าวให้นิดนึงว่าทรัพย์เด่นๆที่เราอยากจะพูดถึงสัก 2-3 รายการแล้วกันนะคะเช่น เราขายที่ดินสำหรับขึ้นโครงการ ศุภาลัยอีลิทที่ซอยสวนพลูที่เป็นที่ตั้งศุภาลัยอีลิท ตรงถนนสาทรซอย3นะคะ600 วาเดิมเป็นบ้านของท่านปรีดีพนมยงค์นะคะ ก็ ขายให้ศุภาลัยและขึ้นโครงการชื่อศุภาลัยอีลิทนะคะ อัน มูลค่าก็300 กว่าล้านนะคะอันที่2ก็ ตัว โรงแรมที่สุขุมวิทซอย11ตอนนี้300 กว่าวาโรงแรม8ชั้นชื่อ C Trust นะคะเป็น เครือข่ายของ C Trust ตอนนี้ขายอยู่600 ล้านนะคะอันที่3ก็ ตึกอาคารสำนักงานที่บางนาตราดตรงข้าม The Nation ตอนนี้เป็นอาคารสำนักงานของบริษัทส.ขอนแก่น แล้วก็อันที่4แถมอีกอันหนึ่งก็อาคารสำนักงานใหญ่ของ แมคโครที่ถนนพัฒนาการตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะคะ9 ไร่ตรงนั้นก็400 ล้านขายไปหลายปีแล้วนะคะค่ะ ก็ ตัวอย่างที่ พอจะเอ่ยมายังมีอีกมากมายเอ่ยไม่หวาดไม่ไหวนะคะเพราะเราทำมานาน30 ปีค่ะเราก็มีความชำนาญเชี่ยวชาญในเรื่องทรัพย์ลงทุนทรัพย์อยู่อาศัย ทรัพย์ส่วนใหญ่จะเป็นทรัพย์ในเมืองและปริมณฑลต่างจังหวัดก็มีนะคะอย่างเช่น แหล่งท่องเที่ยว ภูเก็ต เชียงใหม่นะคะ พัทยา หัวหิน เนี่ยเราเคยขายโรงแรมขายที่ดินสำหรับพัฒนาเนี่ย มากมายนะคะนะก็อันนี้เรารู้จักกันพอสังเขปแล้วนะคะ การที่คุณได้มาอยู่ใน เครือข่ายของเรา เรายินดีให้คุณใช้แบรนด์เนมว่า For Best Property ทำให้เป็นเหมือนใบเบิกทาง คุณสามารถที่จะ present งานอะไรเขาจะเชื่อถือคุณมากยิ่งขึ้นกว่าคุณไปแบบ นายหน้าอิสระเปล่าๆนะคะ เขาไม่รู้จักคุณนะคะ เขาจะฝากทรัพย์คุณขายเนี่ยถ้าคุณเป็นนายหน้ามือใหม่เนี่ยเขาก็อาจจะไม่เชื่อถือ แต่ว่าถ้าคุณไปในนามมีแบรนด์ของ For Best ไปเนี่ย ซึ่งถือว่ามีบริษัทเนี่ยค้ำประกันให้รับผิดช่วยกันรับผิดชอบให้กับคุณ ถ้าผิดพลาดยังไงงั้นเขาจะเชื่อถือมากกว่านะคะ คนสมัยนี้เขาต้องเชื่อถือกันดูกันที่แบรนด์นะคะ ข้อต่อไปข้อดีข้อที่4นะคะ คุณจะ หา เดี๋ยวนะคะคุณจะมีสัดส่วนการแบ่งผลประโยชน์คอมมิชชั่นเนี่ยที่สูงสูงมากกว่า ทุกๆแบรนด์ที่คุณ เท่าที่เราศึกษามานะคะ ทุกๆบริษัทที่เป็นระบบเครือข่ายแบบนี้นะคะค่ะเราให้สูงถึง 50% ขึ้นไปเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แบ่งกันโคโบกันครึ่งๆเลยนะคะ ขึ้นไปด้วยนะคะมากกว่านะคะ ข้อต่อไปก็คือ listing ของคุณเนี่ยบางคนไม่ถนัดหา listing ไปมัวแต่หา listing หา listing มันก็ช้าหาก็ไม่ได้ ข้อดีข้อนี้เจ๋งมากก็คือ คุณสามารถที่จะนำทรัพย์สิน listing ของบริษัทออกไปขายทำการตลาดได้เลยทันที คุณมีสินค้าให้คุณทันทีเลยนะคะค่ะอาจารย์ขอกดกระดิ่งนะคะ ข้อนี้ มีสินค้าให้คุณไปขายทันทีนะไม่ต้องไปเหนื่อยหาสินค้าเองมาขายนะคะ เรามีสินค้ามากมาย เพราะเราทำมา 30 ปีแล้วนะคะ ข้อที่ 6 เราอันนี้สำคัญมาก เรามีการสอนให้ความรู้คุณ ในการเป็นนายหน้าที่มีเทคนิคต่างๆ เราจะถ่ายทอดให้นะคะ ให้กับเครือข่ายของเรานะคะ ซึ่งเรามีทั้งหมด 13 บทเรียน เราอาจจะแบ่งออกเป็น ขั้นต้นก่อน สัก ครึ่งหนึ่ง 6 บทเรียน แล้วก็ขั้น standard แล้วก็ขั้น advance นะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ติดต่อสอบถามได้ถ้าท่านสนใจนะคะ ทั้งหมดเรียนกัน 18 ชั่วโมง และมีเวิร์กช็อปอีกนะคะ ค่ะ ถ้าท่านสนใจที่จะเป็น FNA นะคะ ตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมัครนะคะ โอกาสดีมาถึงแล้ว โอกาสดีไม่มีบ่อยนักนะคะ เมื่อมาถึงแล้วต้องรีบคว้าไว้นะคะ แล้วก็รีบๆสมัครเข้ามานะคะเรามี Line at for best properties นะคะ หรือติดต่อเข้ามาใต้เพจนี้ก็ได้นะคะ หรือคุณสามารถติดต่อมาที่ทางบริษัทเลยนะคะ 02 287 287ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น 02 287 4569 นะคะ แต่มันเข้ามาหลายสายเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ยินดีนะคะที่ถ้าท่านจะสมัครมาทันงวดนี้ ตอนนี้100กว่าคนแล้ว ยังเหลืออีกไม่กี่ที่นั่งนะคะ เราเรียนทางซูมนะคะ เรียนวันเสาร์ที่ 15 มกรา ช่วงเช้านะคะ ประมาณ 10 โมงเช้า ใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะคะ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะคะ ถึงเที่ยงนะคะ ค่ะ ก็ยินดีค่ะ ถ้าท่านจะมา ร่วมเป็นเครือข่ายด้วยนะคะ วันนี้ก็อาจารย์ขอ สวัสดีพวกเราแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย